โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้ก็จะมาแจกแอดออนเช่นเคยแอดออนครั้งนี้ก็จะมีชื่อว่า Amazing Armor นะทุกคน ถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้โอเคเพื่อให้การเสียเวลาเราไปดูแอดออนกันเลยดีกว่า โอเคมาแล้วทุกคนแอดออนนี้ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาเยอะนะทุกคนก็จะเพิ่มเป็นชุดเกราะอยู่ 3 ชุดเข้ามาทุกคน แล้วก็จะเพิ่มเป็นเนี่ยทุกคนแร่ใหม่ ก็แร่นี้ก็จะหาได้จากโลกนะทุกคน อันนี้ก็จากThe End ได้จาก Nether ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจาก The End โอเค อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของแร่ทุกคน ถ้าเราขุดแร่มาแล้วเรายังไม่ได้แร่พวกนี้นะทุกคน เราต้องเอามา craft อีกนะทุกคน เตาเผาเนี่ยไม่จำเป็นนะทุกคน เราแค่เอามาเฉยๆนี่นะทุกคน นี่นะทุกคนวิธีการ craft นี่เลย ถ้าเราอยากจะ craft แร่สีเขียวกลายเป็นแร่ใหญ่นะทุกคน เราต้องเอาแร่นี้มารวมกันแล้วค่อยเอามา craft อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน มันควรจะ craft ยากและควรจะลำบากเลยนะทุกคน ดาบพวกนี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรทุกคนนี่เลย ก็แค่แรงกว่าเนี่ยทุกคนก็แค่แรงกว่าดาบปกติเฉยๆทุกคน นี่เนี่ยทุกคนนี่ก็ในดาบนี้ก็เป็นดาบที่ดีที่สุดนะทุกคนในแอดออนนี้ นี่เลย ชุดเกราะก็ถ้าจะไม่ผิดไม่ได้ให้เอฟเฟกต์อะไรนะทุกคนพังเลย เนี่ยทุกคนชุดเกราะก็ไม่ได้ให้เอฟเฟกต์พิเศษอะไรทุกคน นี่เลย ก็จะทำให้เราถึกขึ้นนะทุกคนไม่ได้เพิ่ม buff อะไรให้เราแม้แต่นิดเดียวทุกคน นี่เลยชุดเกราะนี่ก็เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าชุดเกราะลาวานี่พิเศษหน่อยทุกคน ก็สามารถเดินบนลาวาได้ทุกคนถึงจะไม่มี buff ขึ้นก็เถอะทุกคนจะไม่ได้รับ damage จากไฟกับลาวาทุกคนโอเคแล้วทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ bye bye